ตอนที่สิบสอง เมื่อได้ยินคำถามนี้ หลงเฮ่าเฉินก็รู้สึกงุนงง หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ส่ายหน้าอย่างไม่แน่ใจ ใบหน้าของซิงหวีเผยรอยยิ้มที่หาได้ยาก เจ้าซื่อสัตย์มาก ไม่ได้ตอบแบบสุ่มๆเพื่อเอาใจข้า สำหรับคำถามนี้ อย่าว่าแต่เจ้าเลย แม้แต่อัศวินระดับสูงของวิหารอัศวินก็ยังยากที่จะตอบได้ เพราะเหตุนี้เมื่อได้เป็นอัศวินแล้ว ระดับอัศวินจะแบ่งออกเป็นสองสาย คืออัศวินผู้ลงทัณฑ์ และอัศวินผู้พิทักษ์ อัศวินผู้ลงทัณฑ์ คืออัศวินที่เน้นการโจมตี พวกเขาจะถืออาวุธคู่ ร่วมกับพาหนะ และกระบวนท่าศักดิ์สิทธิ์ประเภทโจมตี มีความสามารถในการต่อสู้เดี่ยวที่แข็งแกร่งมาก ในสนามรบ อัศวินผู้ลงทัณฑ์มีความสามารถสูงกว่านักรบและนักฆ่าในระดับเดียวกัน อัศวินผู้พิทักษ์ เน้นการป้องกัน ใช้อาวุธมือเดียวและโล่ เป็นหัวใจของทีม เชี่ยวชาญกระบวนท่าศักดิ์สิทธิ์ประเภทสนับสนุนและการรักษา อาจจะมีความสามารถในการต่อสู้เดี่ยวน้อยกว่าอัศวินผู้ลงทัณฑ์ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบทีม บทบาทของอัศวินผู้พิทักษ์จะยิ่งใหญ่กว่าอัศวินผู้ลงทัณฑ์มาก เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ ซิงหวีก็หยุดเล็กน้อย แล้วมองไปที่หลงเฮ่าเฉินและถามว่า เจ้าคิดว่าในวิหารอัศวินของเรา มีอัศวินผู้พิทักษ์มากกว่า หรืออัศวินผู้ลงทัณฑ์มากกว่า หลงเฮ่าเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า น่าจะมีอัศวินผู้ลงทัณฑ์มากกว่านะครับ ท่านบอกว่าอัศวินผู้ลงทัณฑ์มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ซิงหวีส่ายหน้าและพูดว่า ตรงกันข้าม จำนวนอัศวินผู้พิทักษ์กับอัศวินผู้ลงทัณฑ์ในวิหารอัศวินของเรา มีอัตราส่วนสิบต่อหนึ่ง ฮะ ต่างกันขนาดนี้เลยเหรอครับ ทำไมล่ะ หลงเฮ่าเฉินถามด้วยความสงสัย ซิงหวีตอบว่า เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของวิหารพันธมิตร ในฐานะที่เป็นวิหารชั้นนำของวิหารพันธมิตรทั้งหก วิหารอัศวินของเราต้องคำนึงถึงไม่ใช่แค่พลังการต่อสู้ของตัวเองเท่านั้น แต่ต้องคำนึงถึงเพื่อนร่วมทีมด้วย เหตุที่มีวิหารทั้งหก ก็เพราะว่าอาชีพทั้งหกนี้เมื่อร่วมมือกันจะสร้างพลังการต่อสู้สูงสุดได้ และในฐานะหัวใจของทีม อัศวินไม่เพียงแต่ต้องโจมตีและป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่ยังต้องปกป้องเพื่อนร่วมทีมด้วย ดังนั้นบทบาทของอัศวินผู้พิทักษ์จึงมากกว่าอัศวินผู้ลงทัณฑ์มาก หลงเฮ่าเฉินเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อย อาจารย์ ในอนาคตข้าควรเป็นอัศวินผู้พิทักษ์หรืออัศวินผู้ลงทัณฑ์ดีครับ ซิงหวีตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางที่เหมาะสมได้ ในเรื่องนี้ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้ แต่จากนิสัยของเจ้าแล้ว เจ้าคงเหมาะที่จะเป็นอัศวินผู้พิทักษ์มากกว่า แต่ข้าเป็นอัศวินผู้ลงทัณฑ์ สิ่งที่ข้าสอนเจ้าได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นความสามารถและทักษะของอัศวินผู้ลงทัณฑ์ อาจารย์ข้า อย่าเพิ่งรีบตอบข้า หลงเฮ่าเฉินคิดจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ซิงหวีขัดขึ้นมาก่อน เจ้ามีเวลาหนึ่งปีในการคิดเรื่องนี้ หนึ่งปีให้หลัง เจ้าถึงมาบอกคำตอบของเจ้ากับข้า ครับอาจารย์ หนึ่งปีต่อมา ณ เมืองเฮาเย่ หลงเฮ่าเฉินที่เดินอยู่บนถนนกว้างในเมืองเฮาเย่ เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความประหลาดใจ ช่างเป็นเมืองที่ใหญ่จริงๆ ถนนกว้างอย่างน้อย สิบหก เมตร สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า มีผู้คนและรถม้าผ่านไปมา ส่งเสียงคึกคักไม่ขาดสาย การจราจรที่คับคั่ง และผู้คนที่พลุกพล่าน เมื่อเทียบกับหมู่บ้านโอดินนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของวิหารพันธมิตร เมืองเฮาเย่เป็นเมืองขนาดกลาง แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับหลงเฮ่าเฉินที่เติบโตในหมู่บ้านโอดิน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ หลงเฮ่าเฉินรู้สึกตื่นเต้นกับเมืองเฮาเย่ และผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็รู้สึกสนใจในตัวเขาเช่นกัน เขาสวมเสื้อผ้าที่เรียบง่าย และมีใบหน้าที่ละเอียดอ่อนเหมือนตุ๊กตาเครื่องลายคราม หนึ่งปีที่ผ่านมาร่างกายของเขาสูงขึ้นมาก แม้ว่าจะยังดูเหมือนเด็ก แต่ก็เริ่มมีลักษณะเพรียวบางขึ้นมาบ้าง สิ่งที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจที่สุด คือเด็กหนุ่มที่มีหน้าตาน่ารักคนนี้สะพายดาบยาวสองเล่มไว้ด้านหลัง ดาบเหล่านั้นเป็นดาบเหล็กกล้า ยาวกว่าสามฟุต กว้างประมาณสามนิ้ว และหนาอย่างน้อยหนึ่งนิ้ว แม้จะดูเหมือนไม่ได้ลับคม แต่ก็มีน้ำหนักไม่น้อยเลย นี่มันดาบหนักของอัศวินขนาดย่อส่วนเลยทีเดียว เด็กตัวเล็กขนาดนี้จะใช้ดาบหนักแบบนี้ได้หรือ ผู้คนเหล่านี้ไม่รู้เลยว่า ถ้าไม่ใช่เพราะต้องการไม่ให้เป็นที่สะดุดตา แม้แต่การพกดาบหนักของอัศวินขนาดจริง ที่สูงกว่าตัวของหลงเฮ่าเฉินเองสองเล่ม เขาก็สามารถใช้งานมันได้อย่างง่ายดาย หนึ่งปีของการฝึกฝนอย่างหนัก ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ในวันที่ แปดสิบสาม ของการฝึกฝนในรังเนตรเขาแมว เขาสามารถใช้ดาบไม้ไผ่ป้องกันการโจมตีจากทุกทิศทางของเนตรเขาแมวได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็ยังคงฝึกในรังเนตรเขาแมวทุกวัน สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออาวุธ จากดาบไม้ไผ่ที่เบาที่สุด ไปยังดาบไม้ ดาบเหล็ก ดาบเหล็กกล้า และดาบหนัก เขาปรับตัวให้เข้ากับน้ำหนักของดาบคู่ชนิดต่างๆ เมื่อเขาปรับตัวกับดาบหนักของอัศวินได้แล้ว เขาใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนในการฝึกย้อนกลับ จากดาบหนักไปยังดาบเหล็กกล้า ดาบเหล็ก ดาบไม้ และดาบไม้ไผ่ ทำให้การฝึกฝนเป็นวงจรที่สมบูรณ์ เมื่อเขาทำสิ่งเหล่านี้เสร็จก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้ว และการมาที่เมืองเฮาเย่ในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะซิงหวีมอบหมายให้เขาทำภารกิจสองอย่าง ซึ่งถือเป็นการทดสอบการฝึกฝนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา หลังจากเข้ามาในเมือง หลงเฮ่าเฉินถามผู้คนว่าที่ตั้งของวิหารอัศวินเมืองเฮาเย่อยู่ที่ไหน และเขาก็ได้ตำแหน่งของเป้าหมายแรกของเขา เมื่อเดินผ่านถนนกว้างหลายสาย ในตำแหน่งใกล้กับใจกลางเมือง เขาเห็นอาคารสูงห้าชั้นที่มีสัญลักษณ์ของโล่และดาบ วิหารเมืองเฮาเย่นั้นต่างจากวิหารเมืองโอดินมาก จากภายนอก อาคารสูงอย่างน้อยห้าชั้นนี้ ครอบคลุมพื้นที่อย่างกว้างขวาง ที่หน้าประตูมีอัศวินหนุ่มในชุดเกราะสองคนยืนเฝ้าอยู่ น้องชายเจ้ามาหาใคร เมื่อหลงเฮ่าเฉินมาถึงหน้าวิหารอัศวิน อัศวินหนุ่มทางด้านซ้ายมือถามด้วยรอยยิ้ม ต้องบอกว่าหน้าตาที่น่ารักของหลงเฮ่าเฉินทำให้เขาดูเป็นมิตรอย่างมาก หลงเฮ่าเฉินทำความเคารพอัศวินทั้งสองด้วยความสุภาพแล้วพูดว่า สวัสดีพี่ชายทั้งสอง ข้าต้องการเข้าพบเจ้าวิหารหน้าหลานสู้ มาหาท่านเจ้าวิหารเหรอ อัศวินหนุ่มทั้งสองมองหน้ากัน คนที่พูดก่อนหน้านี้ถามต่อว่า เจ้ามีธุระอะไรหรือเปล่า หลงเฮ่าเฉินตอบว่า อาจารย์ของข้าให้ข้ามาหาเจ้าวิหารหน้าหลานสู้ แล้วส่งจดหมายให้เขา ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ส่งจดหมายมาให้ข้าเถอะ อัศวินหนุ่มทางด้านซ้ายพูด หลงเฮ่าเฉินส่ายหน้าและพูดว่า อาจารย์บอกให้ข้าส่งจดหมายให้เจ้าวิหารหน้าหลานด้วยตัวข้าเอง อัศวินหนุ่มตอบกลับอย่างลำบากใจว่า ข้าคงทำแบบนั้นไม่ได้ ที่นี่คือวิหารอัศวินสาขาเมืองเฮาเย่ มีเพียงคนของวิหารเท่านั้นที่สามารถเข้าไปข้างในได้ หลงเฮ่าเฉินพูดอย่างกังวลว่า ข้าก็เป็นคนของวิหารอัศวินเหมือนกัน ข้ามาจากวิหารย่อยเมืองโอดิน อัศวินหนุ่มตอบว่า ก็ยังไม่ได้น้องชาย เด็กจากวิหารอื่นจะสามารถเข้ามาในวิหารนี้ได้เฉพาะในช่วงทดสอบทุกสามปีเท่านั้น เจ้าให้ข้ารับจดหมายนี้แทนก็แล้วกัน ข้าจะส่งต่อให้ ถ้าท่านเจ้าวิหารต้องการพบเจ้า ข้าจะมาพาเจ้าเข้าไป หลงเฮ่าเฉินขมวดคิ้ว ซิงหวีย้ำกับเขาว่าจดหมายนี้ต้องส่งให้เจ้าวิหารหน้าหลานสู้ด้วยตัวเองเท่านั้น ในขณะนั้นก็มีเสียงที่ไพเราะดังขึ้น พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ รังแกเด็กเหรอ เสียงนี้มาจากคนในวิหาร หญิงสาวสวมชุดเกราะเบายืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวสีชมพูมัดเป็นหางม้าที่หลังศีรษะ ดวงตาสีฟ้าคู่โตกำลังจ้องมองหลงเฮ่าเฉิน เธอดูอายุประมาณ สิบแปด หรือ สิบเก้า ปี รูปร่างเพรียวบางงดงาม ด้ามดาบสองเล่มโผล่ออกมาจากไหล่ทั้งสองข้าง ท่านอัศวิน อัศวินหนุ่มสองคนที่จริงแล้วเพิ่งจะเลื่อนขั้นเป็นเตรียมอัศวินเมื่อไม่นานมานี้ พูดพร้อมกันด้วยความเคารพ หญิงสาวเดินเข้ามาหาหลงเฮ่าเฉิน มองใบหน้าของเขาด้วยความอยากรู้ แล้วพูดกับอัศวินหนุ่มทั้งสองว่า ข้าได้ยินที่พวกเจ้าพูดแล้ว กฎระเบียบมันตายตัว แต่คนก็มีชีวิต และน้องชายคนนี้ก็เป็นคนของวิหารอัศวินเหมือนกัน ข้าจะพาเขาเข้าไปพบลุงหน้าหลานเอง เด็กแค่คนเดียวจะก่อเรื่องได้ยังไง ครับ อัศวินหนุ่มทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนจะพยักหน้าและยอมถอยออกไป